ดวงตะวันลับลาจากฟ้ากว้าง เส้นทางนี้ไกลจากความฝัน แห่งไหน ผู้เพื่อความฝัน ดวงงานนั้นยังตั้งมั่นในใจ กี่เขากี่ทางที่ยากลำบาก กี่ล้านทางที่ย้อยไม่เคยถอย แบกรักฝังไว้ให้เด็กน้อยที่ยังรอคอยครูของแผ่นดิน ลมร้อนลมหนาวมาเยือนจะสักกี่เดือนหรือสักกี่ปี คุณครูยังทำหน้าที่เป็นครูคนดีครูของแผ่นดิน ลมร้อนลมหนาวมาเยือนจะสักกี่เดือนหรือสักกี่ปี คุณครู ยังทำหน้าที่เป็นครูคนดีครูของแผ่นดิน คุณครู ยังทำหน้าที่เป็นครูคนดีครูของแผ่นดิน
เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผลงานความตั้งใจตั้งมั่น ทุ่มเท เสียสละเวลาในการทำงาน เพื่ออบรมสั่งสอนศิษย์ ให้ศิษย์ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิต จากรุ่นสู่รุ่น และลำดับต่อไปนี้ เป็นเสียงเล็กๆ จากหัวใจดวงน้อยๆ มอบแด่คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาภาหมื่นสิงห์ชื่อเล่นชื่อชาค่ะ อยู่ชั้นป.2/1 ค่ะ หนูก็รู้สึกยินดีที่ครูนุชและครูล่าได้เกษียณอายุราชการ และถ้ามีโอกาสก็อยากให้ครูนุชและครูล่ามาเลี้ยงอาหารหนูทุกคนและ มาเยี่ยมหนูทุกคนค่ะ และหนูก็ขอให้ครูล่ามีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และหนูก็จะ สัญญาว่าจะเป็นคนดีต่อพ่อแม่ ต่อครูอาจารย์ และเป็นพลเมืองดีต่อประเทศชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพุทธคุณขำ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ อยู่ป.2/1 ครับ ผมก็ ยินดีที่คุณนุชกับคุณล่าเกษียณครับ ที่ท่านสอนผมมา ตั้งหลายปีแล้ว ถ้ามีโอกาสมา อีกมาเยี่ยมพวกผมอีก แล้วก็ให้คุณนุชกับคุณล่า สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ผมจะเป็น เด็กดีทุกชาติตลอดไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัชยาวนะโสภา ชื่อเล่นชื่อน้องเมจิค่ะ อยู่ชั้นป.3/1 ค่ะ หนูรู้สึกประทับใจที่ครูนุชกับครูล่าดูแลเอาใจใส่หนูเป็นอย่างดี หนูขอให้ครูนุชกับครูล่ามีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรง หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชนนท์แซ่ยาง ชื่อเล่นชื่อน้องเตยครับ อยู่ชั้นป.3/1 ครับ ผมรู้สึกดีใจที่คุณนุชและครูล่าได้ไปพักครับ รู้สึกประทับใจครับที่คุณนุชกับครูล่าคอยสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กจนโตครับ ขอให้คุณนุชกับครูล่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดไปและผมขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีของคุณนุชและครูล่าครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชรพล เลาตา ชื่อเล่นชื่อน้องโรด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมได้ทราบว่าคุณครูนงนุชเสือโต และคุณครูล่าสิริพร วงศ์จิตไพโรจน์ จะได้เกษียณอายุราชการ ผมก็มีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆจะมากล่าว ผมขอขอบคุณ ครูนุชและครูล่าที่สอนผม มาตั้งแต่อนุบาลยันป.4 ผมก็ขอให้ครูนุชและครูล่าได้พักผ่อนอยู่บ้านอย่างสบาย โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาเบียดเบียน และผมขอให้ครูนุชและครูล่ามาเยี่ยมผมบ่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริญญา ยิ่งกว่า ชื่อเล่นชื่อน้องฟาง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ หนูก็ได้ทราบว่าเป็นวันเกษียณอายุราชการของครูนุชกับครูล่า หนูก็มีความ รู้สึกเล็กๆน้อยๆจะมากล่าวให้ครูนุชกับครูล่าค่ะ หนูก็ขอให้ครูนุชครูล่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคอะไรมาเบียดเบียน ขอบคุณที่ครูนุชกับครูล่าสอนอักษรเบรลหนูมา แล้วหนูอยากให้ครูนุชกับครูล่ามาเยี่ยมหนูบ่อยๆค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมินตา สกุลแย้มมีชื่อเล่นชื่อน้องเนยอยู่ชั้นป.5/1 ค่ะ หนูอยากขอบคุณคุณนุชคุล่าที่สอนหนูเขียนอักษรเบรลจนหนูเขียนได้ หนูขอให้คุณนุชคุล่ามีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรดรเนตรทิพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อโดมอนครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับคุณนุชและครูล่า ผมก็ในวันเกษียณครับ ผมก็ขอให้คุณนุชและครูล่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ความทรงจำของผม ผมก็ยังจำได้ว่าคุณครูทั้งสองท่านเคยเป็นครูประจำชั้นของผมตอนที่ผมอยู่ป.1 คุณครูล่าและคุณนุชก็สอนผม วิชาภาษาไทยและก็คณิตศาสตร์ครับครูนุชกับครูล่าก็เป็นคุณครูที่ดูแลผมดีมากเลยครับ ผมก็ขอให้ ครูนุชและครูล่า ถ้ามีโอกาสผมก็ขอให้มาเยี่ยมพวกผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาบุตรดา วันนี้หนูก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อครูนุชและครูล่าค่ะ หนูรู้สึก ดีใจที่ได้เรียนกับครูนุชครูล่า หนูรู้สึก มีความสุข ทุกครั้งที่ได้เรียนกับครูนุชครูล่าค่ะ หนูขอขอบคุณที่ครูนุชและครูล่าฝึกสอนอักษรเบรลให้หนูจน คล่องและสอนหนูคิดเลข จนคล่อง หนูสัญญาว่าหนูจะเอาความรู้ที่ได้รับมาจากครูนุชครูล่าไปใช้ต่อ หนูก็ขอให้ คุณครูนุชและคุณครูล่ามีความสุขหลังเกษียณสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนารัตน์ พุ่มปลื้ม วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับความรู้สึกที่คุณนุชกับคุณล่าได้เกษียณอายุราชการครับ ผมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่คุณนุชกับคุณล่าได้ เกษียณครับผมเกษียณอายุราชการครับ ผมก็อยากจะบอกกับคุณนุชกับคุณล่าว่า ผมจะ นำความรู้ที่ได้เอาไปใช้ครับผม และผมขอสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดี เป็นเด็กที่น่ารักของทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอดิเทพนะครับ อยู่ม.2/1สำหรับผมนะครับ ก็อยากจะบอกว่ารู้สึกดีมากเลยนะครับ ที่ครูนุชโคล่าเคยสอนผมทำขนมนะครับ ช่วงบูรณาการตอนปี 64 ซึ่งครูนุชนะครับ สอนผมทำขนมต้มนะครับ ถึงจะได้เรียนกับครูนุชไม่มากนะครับ แต่ว่าเวลานั้นนะครับ ก็เป็นเวลาที่ดีมากเลยนะครับ ส่วนครูล่านะครับ ก็สอนผมทำขนมจีบนะครับ แล้วก็ได้ความรู้จากครูทั้งสองท่านนี้มากเลยนะครับ ถึงจะได้เรียน ในเวลาสั้นๆนะครับ แต่ ความรู้ก็ มากมายนะครับ จนสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤติกา สิริกุลกิจไพศาล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1หนูขอให้ครูนุชกับครูล่ามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ถ้ามีโอกาสก็อยากให้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนนี้อีกค่ะ และหนูขอขอบคุณที่คอยอบรมสั่งสอนหนูมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายขวัญชัยเยี่ยมปั้น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อยู่โรงเรียนหอพระนะครับ ผมเป็นฐานะตัวแทนของโรงเรียนเรียนร่วมนะครับ ผมจะมาบอกประสบการณ์ที่ผมได้เรียนกับครูนุชครูล่านะครับ ที่ผมได้เรียนกับครูนุชครูล่ามา ผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่ป.1 ถึงป.6 ถ้าไม่มีอักษรเบรลนี้ ผมก็จะเรียนไม่ได้นะครับ กับครูนุชครูล่า แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณครูนุชครูล่ามากนะครับ ที่ช่วยผมเขียนอ่าน สะกดคำได้ครับ ความรู้สึกผมอยากจะให้ครูเขาสองคนนะครับ ถ้าเกษียณไปแล้ว ผมก็ขอให้ครูเขา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ จนมีอายุอยู่ได้ยาวนานนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนสิทธิ์ วชิรพานิชยกุลครับ ขอให้คุณครูนุชกับคุณครูล่าสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณครูนุชกับคุณครูล่าได้มีความสุขครับ แล้วก็ขอให้ครูทั้งสองท่านกลับมาเยี่ยมพวกผมอีกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันคำนามสกุลจันตาค่ะ ชื่อเล่นชื่อจามคำค่ะ หนูก็เรียนกับครูล่าก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ขอให้คุณแม่กับครูล่าแข็งแรงค่ะ